มาแล้ว เลขแม่น้ำหนึ่ง ยังคงเป็นที่จับตามองสำหรับเน็ตไอดอลใบ้หวยคนดัง แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชคจินดา แม้จะทำให้ FC ผิดหวังไปตามๆกันในงวดที่ผ่านมา แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ความนิยมในตัวแม่น้ำหนึ่งนั้น ไม่ได้ลดน้อยถอยไปเลยค่ะ ดูจากการไลฟ์สดขายเครื่องรางแต่ละครั้ง ก็ยังคงมีคนดูหลักหมื่น ที่ต่างเฝ้าติดตามรอลุ้นเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งนั่นเอง และสำหรับในงวดนี้ในกลุ่ม VIP ของแม่น้ำหนึ่ง ก็ได้ปล่อยเลขเด็ด 3 ตัวและ 2 ตัวออกมา และจะเป็นตัวเลขอะไรนั้น ทางช่องก็ได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจริงของแม่น้ำหนึ่งค่ะ ทางช่องไม่ได้มีการปลอมแปลงแต่อย่างใด รวมถึงตัวเลขที่ให้นี้ ให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้แปะลิงก์เว็บการพนันแต่อย่างใด ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังข้อมูลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับใครที่รอคอยเลขธูปนะคะ ทางช่องก็จะนำมาฝากแน่นอนค่ะ กดติดตามไว้นะคะ